ไปทะเลดิ
ก็ Vlog แถวนี้ก็ได้
ไปทะเล ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาโทรศัพท์ไว้ในตู้เย็นทำไม ทำตามเขาน่ะมันเท่ดี ดีท่านสมาชิกทำไมหน้ามืดอ่ะฮัลโหลฮัลโหล นี่น่าจะเป็นทะเลนะครับ มันก็เป็นทะเลจะมองเป็นอะไรวะทะเลอ่าวไทย แต่ถ้าซูมจากไกลๆจะเห็น ภูเขาวะน่ะ น่าจะเป็นกำแพงมาเรียนะ
เกาะสีชัง
ใช่เหรอ
เออ
เกาะสีชัง
เออ
มั่นใจ
มั่นใจ
ไม่ใช่การสะบัดเหรอ
โอเคขอบคุณ
นั่นน่าจะเป็นเกาะ ไม่ใช่เกาะธรรมดา
<laughs> เกาะจนหลุดมือ
อะ
เกาะจนหลุดมือไง
ไม่หามิแค่เหี้ย
โอเค
ก็ตามนั้นนะครับนี่จะเป็นทะเลอ่าวไทย อ่าวไทยแหละกูว่าอ่าวไทยแน่นอนมีกำแพงมาเรียกั้นไว้อยู่นะถ้าเราผ่ากำแพงมาเรียออกไปได้เราก็จะเจอกับอิสรภาพแต่เราต้องฆ่าพวกมันให้หมดก่อนสินะ เพอเจอแล้วกูเหี้ยไปกันใหญ่แล้วเอาละครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ทะเลกูพูดไปกี่รอบแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเล่นทะเลกัน
<laughs> เราวอล์ก ทะเล
น้ำมันลงนี่หว่ามีก็จะเล่นยังไงอะ
เออใช่
วันนี้เราจะมาเล่นทรายกันฮะโดยจะพาชมดูครับบรรยากาศโขดหินรอบๆเครื่องเล่นสาวสวยๆฝั่งนู้นแล้วก็ทรายแล้วก็สาว สาวสวยๆสวยมากๆ
เออ
นี่จะเป็นต้นไม้นะครับนั่นก็ต้นไม้นี่ก็ต้นไม้อ้าว นี่จะกิ่งแล้วนะอันนี้จะเป็นเครื่องเล่นที่เบสิกที่สุด
เบสิกที่สุด ตามไปเครื่องเล่นเราไว้
นี่ไงคุณสมบัติใช้ออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อท้องสำหรับใครที่เบื่อบ้านนะฮะไม่ใช่เบื่อบ้านเบื่อออกกำลังกายที่บ้าน
พี่ผิดด้านพี่อยู่ผิดด้าน
ถูกแล้ว
ผิด
นี่ไง
พี่
ผิดด้านจริงว่ะ โอ้ โหร้อนจีเดี๋ยวลำดับต่อไปฮะเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ตรงโขดหินหมายถึงตรงเรือนู่นน่ะเห็นนะไม่เห็นมีที่อะไรเลยมีทะเลน้ำมันไม่ขึ้นว่ะ
ตรงนู้นป่ะ ไปดู
ไปทำไม
ไปเดินเล่นเนี่ย
นี่เป็นน้ำเค็มนะฮะแต่สังเกตไหมข้างหลังดิเนี่ย มันจะเป็นน้ำเค็ม
เฮ้ยมีหลุมอะไรด้วย
เอาไหน น่าจะมีงูอยู่ข้างในนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบกิวนะฮะ ก็คลิปแนวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็น vlog ปกติมาให้ดูว่าทะเลเรามีอะไรบ้างซึ่งมันก็ไม่ถึง10 นาทีอยู่แล้วก็รู้กันอยู่ก็ไม่ได้ออกกล้องนานเริ่มพูดติดขัดไปแล้ว มันก็ติดขัดตั้งแต่เริ่มแล้วกูพูดไม่เก่งแต่รักหมดใจ อะไรอะอะไรอะ